เข้าสู่ฐานนะครับ
ปล่อยออกมาพี่เด้อปัจจัยตั้งก็เห็นยังปล่อยออกมานะครับบั้งไฟขึ้นไปแล้วเอาพี่น้องช่วยกันดึงบั้งไฟล้านด้วยครับ ช่วยกันบั้งไฟล้านขึ้นไปอย่าไป ตกไปฐานเด้อ
ครับวันนี้ก็
บั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดานะครับกำลังขึ้นฐานนะครับ
นี่ ย้ำเด้อคณะกรรมการอยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่ากองอำนวยการน้องก็เหลียวไม่เห็นนะครับย้ำคือความปลอดภัยของพี่น้องนะครับ
นำทีมโดยน้องฟ้าใสสั่งลุยครับนะครับ
ความปลอดภัยของพี่น้อง
น้องฟ้าใสคนสวยนะครับ
ครับผมจะขออนุญาต
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
อาลูกชายผู้น้อยปัจจัยสร้างอยู่ใส่ท่าน
เอา
ปัจจัยสร้างอยู่ใส่เนาะ
นำขึ้นสู่ฐานแล้วนะครับบั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดาแล้วครับขนาดทอ8 นิ้วครับที่บ้านสว่างครับตำบลสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอาคนหลายๆทั้งหน้านึกว่ามาอย่างมาถ่ายรูปพวก
ว้าว สีทองสวยครับ
พี่น้องยึดทีเบิดแล้ว มาเรียบร้อยนะครับ ขึ้นสูงสูง
ครับบั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดาครับบั้งแรกครับณ
ลงซาซาผมเป็นอย่างตัวนั้นสั่งเพิ่น
บ้านสว่างตำบลสว่างอำเภอ โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
โตใกล้ๆทำเวลาได้หลายๆไฟทีมงานบั้งไฟล้านแอดเทวดา
บั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดาครับบั้งแรกครับเอาเบื้อง รุ่นไปน้ำกันครับ
จงโชคดี5 4 3 2 1ไป
ดันไป ดันไป โอ้ยตึง ตึง ตึง
เอาออกไปทางซ้ายออกไปทางซ้ายฐานไว้
อ้าว
ออกไปทางซ้ายของฐานเลย ออกไปทางฐานเลย
รุ่นไปครับรุ่นเบิ้งกันไป
ไปได้อยู่แต่
บอกไว้เขาเมฆนะครับ
มันล่มหลาย ล่มหลาย ถ้าเจ้าแล้วล่ะ จะไปกินยาก
เออ อ่ะเบิ่งเวลา
รถดับ
ตัวเลข
180
โอ้ยเรียบร้อยครับ
180
บ่ผ่านครับบ่ผ่านครับบ่ผ่านอีกแล้วครับ ไม่ผ่านอีกแล้วครับน้องนิวตัน